สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวลูกแบดกันนะครับ ของวันนี้จะเป็นลูกแบดยี่ห้อโยโน่นะครับ Yono1 Badminton นะครับ ขอเกริ่นคร่าวๆนิดนึงก่อนคือช่วงนี้ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบๆกันไปก็คือลูกแบดช่วงนี้ราคาแพงมากครับ ทั้งทั้งแบรนด์ดังๆ หลายๆแบรนด์ก็ทยอยกันขึ้นราคานะครับ ผมเองก็เป็นผู้ตีแบดคนหนึ่งที่จะต้องหาทางเลือกนะครับ ต้องหาลูกแบดทางเลือกมา แล้วก็เจอลูกแบดยี่ห้อโยโน่นะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนลองดูกันนะครับ จริงๆแบรนด์ตัวนี้เป็นเป็นแบรนด์ที่ น่าจะเพิ่งเข้ามาในไทยนะครับ แล้วก็คุณภาพใช้ได้เลยนะครับ ทางก๊วนผมเอาลองไปตีกันดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวขนไก่ก่อน นี่ครับ สวยงามเชียว อันนี้หยิบออกมาแบบสุ่มเลยนะฮะ คือหยิบลูกไหนมาลูกนั้นไม่ได้เลือกลูกที่สวยนะครับ ขนถือว่าดูโอเคเลยนะครับ งานดูเรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้เป็น Yono Number One นะครับ speed อยู่ที่ เจ็ดสิบหก จากที่ลองตีดูนะครับ วิถีของลูกพุ่งดีเลยนะครับ ความทนทานนี่ใช้ได้ดีเลยนะครับ สวยงามครับ เรียบร้อย กาวเกิลดูเรียบร้อยนะครับ ลูกแข็งเลย อันนี้เรามาดูทางหัวจุกกอกกันบ้าง งานดูเรียบร้อยเลยทีเดียวครับ อันนี้ด้านด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบรนด์ เนี่ยครับ โอ้ยงานงานดูเรียบร้อยเรียบร้อยทีเดียวนะครับ ถือว่าสู้ได้เลยครับ ในระดับราคาเดียวๆกันเนี่ย โอ้ถือว่าตัวนี้ดีเลย นะครับ ก็เผื่อจะเป็นทางเลือกใหม่ๆให้เพื่อนๆที่ที่ลองตีแบดดูนะครับ ตัวผมใช้แล้วประทับใจฮะ คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ วิถีลูกดี สปีดใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมขอบคุณมาก สวัสดีครับ